เอ้ย กินเหล้าแล้วก็เมาอย่างหมา คนบ้าทำไมไม่เมา เอ้ย หมาน้อย อะไรตรงนี้เนี่ยมานี่มามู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 เออเออ
วันนี้มีข้าวผัดผักกับต้มฟักทองจ้ะลูก ผักนั้นมีประโยชน์มากเลยนะ ลูกต้องกินเข้าไปเยอะๆนะจ๊ะ อ้าว tubby กับข้าวยังไม่หมดเลยนะ
เฮ้ยเบื่อจัง ข้อสอบก็ยากชะมัดเลยอ่ะ หาเรื่องแกล้งเจ้า tubby ดีกว่า <laughs> นี่ tubby เก็บให้เราหน่อยสิ
<laughs> ไหนเอามาดูสิ จะโกงข้อสอบหรือไงอะ นี่มัน <laughs> tubby tubby เธอคิดว่าเธอกำลังทำอะไรฮะ มันเวลาสอบนะ มันจะคิดเรื่องอะไรอยู่ เย้ ได้นมช็อกโกแลตด้วยล่ะ
เฮ้ย ช็อกโกต้องเป็นของฉัน
นายเอาไปไม่ได้นะ นั่นมันของฉันน่ะ นายกำลังทำให้ tubby โกรธ
ฉันจะไปฟ้องครูแน่
เธอไม่ไปฟ้องได้เลยนะเจ้าอ้วน แต่ว่าจะให้แม่รู้เรื่องนี้ไม่ได้ แม่จะรู้หรือเปล่าเนี่ย สงสัยคงต้องแอบเข้าบ้านซะแล้วล่ะเรา ถ้าดูตามเวลาแล้ว ตอนนี้แม่คงกำลังทำกับข้าวอยู่ในห้องครัว เฮ้อ ต้องอยู่ห่างๆห้องครัวเอาไว้ ไม่สบายหรือเปล่าลูก หืม อาตายจริง ตัวร้อนจีเลยแฮะ ให้แม่ดูหน่อยสิ ดูสิรองเท้าก็ไม่ยอมถอด ผมกลัว ซอมบี้ ซอมบี้ ดูหนังมากไปแล้วนะเรา ซอมบี้ไม่มีสักหน่อย เจ้าหนู tubby เอาล่ะ เด็กดีต้องกินยานะ วันนี้ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างอะจ๊ะ ก็ดีฮะ วันนี้มีสอบภาษาไทย แล้วตอนพักกินนมนะ ผมก็ได้ต่อยเจ้ายักษ์โกโก้ด้วยล่ะ เออเออ เจ้า พลาดแล้วเราพลาดแล้วพลาดจริงๆ
Dear mother, can you hear me whining? It's been three whole weeks since that I have left your home. This sudden fear has left me trembling. 'Cause now it seems that I am out here on my own, and I'm feeling so alone. Pay attention to the cracked streets and the broken homes. Some call it slums, some call it nights. I wanna take you through a wasteland I like to call my own. Welcome to paradise. Oh, paradise.